สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา reaction เพลง Beatbox ของ NCT Dream มามารอดูมานานแสนนานนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ฟังเพลงดีกัน เห็นใน Twitter ใช่ป่ะว่าแบบอุ้ยเพลงเนี้ย ตึกชมพูทั้งตึกคือแย่งกัน เฮ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคนอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที ไม่ ไป3:59แล้วนะคะไป3:59แล้ว มองไม่เห็นอะ <laughs> ไป3:59แล้ว <gasps> อ้าว This video is private คืออะไรอะยังใช่ไหม กด กลับมาแล้ว อุ้ยหล่อมากพี่มาร์ค โอ้ยแจมิน อุ้ย feel แบบ วัยรุ่นเมกาเวอร์ เหมือนโฆษณาเป๊ปซี่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> อุ้ยโลโก้สวยมาก
Yeah. 뱉는 순간 heartbeat
บอมบอมบอม
Cool kick down kick on the drum drum drum.
อุ้ยโหแจมินอันเนี้ย <laughs> มือ คือแบบ <laughs> ขนาดหยุดแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจก็คือยังหล่อกูงงมากคำนี้เขาแบบมีพลังนะคะ
I got some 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 몸이 반응해 like a morning call
โอ้ยเจโน่ ใครไหว ไปได้ก่อนนะคะทางนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่
원하면 가만 기다리지 말고 힘껏 소리 내질러
โอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยจีซอง
볼게 Watch me.
โอ้โหน้องเลอว่ะโอ้ย เดี๋ยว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 ขอกลับไปดูเมื่อกี้นิดนึงได้ป่ะ ขอกลับไปดูนิดนึงได้ป่ะ
기다리지 말고 힘껏 소리
แฮชานผมมา น่ารักมากอ้ายแม่อย่างดิฉันนะคะ โอ้ย ความน่ารักของทั้งโลกใบเนี่ยคืออยู่ตรงนี้แหละ น้องเลือกกับแฮชานเอ้ยแฮชานแบบ สีผิวดีมากเลยอะขับผิวมากกับแบบ setting สีแบบ สีน้ำตาลน้ำตาลทองทองอะวิดีมากเลยอะทุกคน
24/7 아직 부족
นี่ฉันไม่ได้ฟังเพลงเลยนะ <laughs> ฉัน โอ้ย น่ารักมากเลยอะค่ะ เขาดีจังเลยอะ
들리니 함께 있는
เฮียเลิศนะ อ้ายน่ารักไปไหนหล่อไปไหนดีไปไหน สรุปเมนใครนะ <laughs> คือจริงๆก็จะกรีดทุกคนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> แต่แบบวันนี้มันตื่นเต้นอะทุกคนก็แบบ <gasps> ตาแบบลูกกวางน่ารักใสมากแบบน่ารักอะ
Put it on replay.
<laughs> ฉันอะ ยาโอ้ my god ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฮียเหลินหรือน้องอินจุนเราไม่ต้องตีกันค่ะยังไง เฮียเขาน้องเขาก็น่ารักแล้วดีงามฉันเนี่ย ตายไม่ตายถามก่อนตายไม่ตาย ก็คือตาย อุ๊ยแบบ feel แบบ high school อะ นะ Everywhere go bring the beat box อุ๊ยน่ารักอะเหมือน High School Musical เลยอะโอ้ยเฮซัน จ้าบะดนะ Everywhere I go โอ้โหท่าเต้นก็ <laughs> กูจะเต้นตามยังไงก่อนวะ โอ้ยโอ้โหแต่แบบคมมากเมื่อกี้พี่มาร์คเต้นคมมาก โคตรเท่เลยอะหล่อว่ะ เท่มาก <laughs> Jeno เจโน่ รักเธอ
장난 없는 장단 붐 boom boom 먹으면 중독될 걸 yum yum
ดีอ่ะ อุ๊ย
너의 머릿속에 ring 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 울려 따라하고 싶게 돼.
ขอกลับไปเมื่อกี้หน่อย
장난 없는 장단 boom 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 먹으면 중독될 걸 yum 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 너의 머릿속 에 ring ring
โอ้โห Jaemin อันเนี้ย มันปล่อยผ่านไม่ได้ป่ะทุกคน <sighs> พี่แจมินดีที่สุด ทุกคนใน7คนก็คือดีที่สุดแต่พี่แจมินก็คือดีดีดีไม่เว้ยลองว่ะ หล่อหล่อมากค่ะ
ring 울려 따라하고 싶게 돼 그냥
โอ้ยชอบตอนจับมือเจโน่คือแบบ ถ้าเกิดฉันน่ะอยู่ในโรงเรียนนี้ใช่ปะฉันก็คือจะต้องไปกรีดสองคนนี้แน่นอนแบบอุ๊ย คุณพี่ค่ะหล่อมากค่ะอย่างเงี้ย อุ๊ยจีซองน่ารักจัง โอ้ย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 ทำไมแบบว่ายังไงคะ เจโน่ยิ้มเมื่อกี้ ตาย ฉันบอกเลยตาย ตายไม่ต้องเผา อุ๊ย จีซองแบบน่ารักว่ะ น่ารักอ่ะเจโน่ โอ้ยเขาอยู่กันเป็นคู่อุ้ยอุ้ยซอมกิวเขาจับแขนพี่มาร์กเหรอ Haechan หนูจับแขนพี่มาร์กเหรอ คือฉันน่ะเป็น Haechan เวน Haechan ป้าป๋าแต่ อ๋อยอก <laughs> Haechan แบบ คือเขาหลังแหวนใส่ฉันแล้วนะอุ้ย stop น้องเลอตรงเนี้ยคือดีว่ะ น้องเลอน่ารักมากอะ ฮังเค ฮังเค แบบ Angel Voice อะดีไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย โอ้โหช็อตรวมกัน3คนอะ ยังไงคะ vocal 3คนก็แบบว่ามันดีไม่ไหวดีอ่ะวี เฮียเลิศน้องอินจุนนี่คือเรียกรวมกันเลยนะคะใครจะเป็นโพไหนก็คือ เป็นเขาก็คือดีดีอ่ะวิหล่อมากเลยอ่ะ หล่ออ่ะโอ้ย
미쳐버려 만들어 yeah yeah
แจมินว่ะ จ้าคน
Everywhere I go bring the beatbox.
โอ้โหท่าเต้นว่ะ จีซองคือเต้นแบบแข็งแรงไม่ไหว เต้นคมมาก
Everywhere I go bring the beatbox.
โอ้ยมากอ่ะ Haechan เธอดีจัง <laughs> ตอนเนี้ย ทุกคนคะ ขอให้ใช้เวลาตรงเนี้ยหยุดเพื่อเสพ ความ หล่อความดี ความน่ารัก <laughs> ของ Haechan ด้วยนะคะทุกคน คลิปโอ้ยโอ้ยคือมันไม่ไหวมันโอ้ย โอ้ย ดีจังจังหรือเรื่องยังไงอะโอ้ยแล้วต่อด้วยอินจุน แล้วต่อด้วยน้องเลอ หุยครั้งนี้ high note เป็นของน้องเลอ น้องเลอเขาจะมีเสียงความแบบ แบบ มันจะไม่ได้แบบ มีความแหลมมีความแบบ จัดเท่ากับ Haechan แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบมันเข้ากับ mood เพลงได้ดีนะคือเพลงเนี้ยไม่ใช่เพลงแบบโบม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 เข้าใจปะเป็นเพลงแบบ ฟังแล้วแบบเฮ้ยมันดูวัยรุ่นอะมันดูแบบวัยรุ่น 90 มันดูแบบ high school อะอุ้ยเราว่าน้องเลอแบบเสียงน้องเลออยู่กับ communication ของ combination Communication เลย combination อะของเพลงนี้ได้ดีนะคะ คุยแบบโอ้โห โอ้ยช็อตนี้ไงที่อยู่ใน teaser แบบดีที่รวมตัวคนดีคนที่แสนแบบดีอยู่รวมกัน5คนมันดีแต่ยังไงก็คลิปเจ็บนะคะแต่แบบในช็อตนี้คือ พี่ Jaemin อ่ะคือไม่ไหวป้าแบบไม่ไหวเนาะไม่ไหว อ่ะ โอ้ย พี่ปา โอ้ยพี่มาร์ค พี่มาร์คนี่มันดูคนดีจังเลยนะ โอ้ยความสดใสของโลกใบนี้ค่ะ ความสดใสของโลกใบนี้ อ้าวใครแจ้งเตือนอย่ามาทำลายความดีของโลกใบนี้ อินจุน เฮเลน ดี สดใสเวอร์ อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย <laughs> คือแบบ แค่คุณยิ้ม ผมละลาย มิน ไม่ขนาดนี้ได้ไหมคะไม่ไหว แฮชานน่ารัก นี่ ไวเพลงนี้กับแฮชานคุณไปด้วยกันได้ดีมากเลยโอ้ยน่ารัก Everywhere I go bring the beatbox ทุกคนค่ะ มันเป็น3 นาที 40 กว่าที่แบบ คุ้มแล้วแหละที่เราเกิดมาในโลกใบนี้แล้วก็ได้แบบ ได้มาดูเพลงนี้นะคะทุกคนคือมันดี คือเดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องกลับไปฟังแบบละเอียดอีกทีนึงอะเนาะคือแบบแต่ก่อนอื่นเลยอะ first impression แรกของเพลงนี้ คือมันน่ารักคือมันเป็น vibe ที่สดใสมากแบบ high school ทุกอย่างมันดู fresh ทุกอย่างมันดูแบบเฮ้ยเรารวมตัวกันนะในแบบใน high school ในมัธยมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบ ออกไปแบบ อยู่กับเพื่อนสนุกอะไรอย่างเงี้ยขนาดเฮ้ยมันเป็น vibe ที่แบบวัยรุ่นเมกันอะมันดีมากนะคะโอ้โลดอ่ะ ดีดีดีมากดีมากดีมากดีไม่ไหวชอบ ในเพลงนี้เราชอบ พูดแบบไม่อวย จริงๆก็คืออวย พูดแบบไม่อวยเลยนะ เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันฟังง่าย แล้วก็แบบเราว่าน่าจะเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยความ mass ความแบบติดหู เราว่ามันน่าจะมาในเพลงนี้มากๆนะคะแล้วก็ฟังง่ายกว่า Grinch Mode เยอะเพลงนี้นะแล้วก็ vibe มันดูแบบเข้ากับลุคของแบบ น้องดรีม มากๆโอ้เพลงนี้แบบตอนแฮชานออกมาแบบเดินอ่ะ แล้วเป็นท่อนแบบ break down แล้วก็แบบเดินอ่ะมัน คือมันดีแล้วแบบ ทุกครั้งที่แฮชานออกมาแบบ ข้างนอกแบบตรงแบบ ambience ของบรรยากาศสีเสือ มันขับผิวน้องแฮชานมาก ดีมากเลิศมากเลิศนะคะโอ้ ไม่รู้คำว่าอะไรนอกจากคำว่าดีมากนะคะสำหรับใครที่ชอบ React ของเรานะคะก็สามารถติดตามได้นะคะในช่องของเราเลยนะคะแล้วก็มี TikTok นะคะ Instagram ตามนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็เต็มอิ่มนะคะ3นาที40วิ40กว่าวิที่แบบมีค่ามากในชีวิตนะคะบ๊ายบาย